อี พี ที่แล้วค่ะ อี พี ที่แล้วนะคะรถยังไม่ได้ล้างแต่รอบนี้นะคะมาดูกันว่ารถที่ล้างแล้วนะคะสภาพจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะแอลนะคะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรถนะคะที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วค่ะ อี พี ที่แล้วนะคะรถยังไม่ได้ล้างแต่รอบนี้นะคะมาดูกันว่ารถที่ล้างแล้วนะคะสภาพจะเป็นยังไงนะคะจะเงาแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ พามาดูนะคะอันนี้นะคะจะเป็นสีขาวนะคะเงาวับเลยค่ะพอล้างแล้ว มาพร้อมกับ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะอันนี้ไม่ใช่แม็กเดิมแล้วนะคะเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ จัดทรงแบบสวยๆให้ลูกค้าไปเลย นี้นะคะมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ นี่นะคะไฟเลี้ยวนะคะจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ภายในกันนะ ว่าล้างแล้วจะใหม่แค่ไหน ภายในนะคะใหม่มากค่ะ มาพร้อมกับคอนโซลสีดำนะคะกว้างขวางสุดๆค่ะเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่ เย็บสวยมากค่ะเย็บนี่เนียบ คันนี้นะคะจะเป็นปุ่ม push start นะคะตรงนี้เลยค่ะ กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจแบบนี้ค่ะจะเป็นกุญแจรีโมทค่ะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะสามารถ เพิ่มความเร็วได้นะคะตรงนี้ถ้าบวกตรงนี้จะเพิ่มความเร็วแล้วก็ลดความเร็วได้ค่ะ เกียร์คันนี้นะคะจะเป็นออโต้ค่ะขับง่ายเลยค่ะ แอร์นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ แอร์นะคะเย็นมากค่ะคันนี้เย็นเปิดเย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะ คันนี้นะคะมีกล้องหลัง นี่ค่ะ อันนี้นะคะมีจอนะคะ สามารถเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ค่ะ เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ค่ะ นี่ คันนี้นะคะ เครื่องเงียบมากเลยค่ะ นี่ขนาดสตาร์ทรถไว้นะคะ ถ้ามีคนนอนอยู่นี่นอนหลับสบายเลยค่ะ คันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมาก เพราะว่าเป็นรถอีโคคาร์ค่ะ ประหยัดน้ำมันจริงๆค่ะ คันนี้แนะนำค่ะ หลังนะคะ สามารถพับเบาะได้ค่ะ นี่นะคะ พับเบาะลงมาข้างหลังนี่ใส่ของกว้างได้เยอะขึ้นเลยค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ถ้าเราพับเบาะลงนะคะ จะกว้างมากค่ะ ใส่ของได้เยอะมาก มาดูด้านในกันนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะมีกล่องเครื่องมือให้นะคะ แล้วก็รองเตียงอะไรนะคะ ใหม่ๆเลยค่ะ ยังไม่ได้ใช้เลย สาวกแจ๊สนะคะ อย่าพลาดค่ะสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะคะ ต้องรีบมาจัดแล้วค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก เจ็ด เก้า แปด แปด ค่ะ หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจรถมือสอง รถสวย สมบัติคาร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่อง YouTube สมบัติคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะคะ